สวัสดีค่ะ มา ตอนนี้ก็ EP 3 แล้วไง
โอเค
ก็คือแบบเราทำมาแบบ 2 เมนูแล้ว EP แรกเมนูอะไรนะ
ใช่ ข้าวมันไก่
ข้าวซอย โอ้โห จะตบอะไรอ่ะ และ EP 2ค่ะเมนูอะไร
ลาบเหนือ
ถูก
จำได้
ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ส่วน EP 3 วันนี้นะคะ คนแบบภาคอีสานแบบไม่ได้กินแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันก็คือ เมนู ยำจิ๊นไก่ ไก่ ไก่ ไก่
ที่มาของยำจิ๊นไก่คือทางภาคเหนือจะมีการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ซึ่งมักจะต้องมีไก่ต้มเป็นเครื่องสังเวยเสมอ หลังจากเสร็จพิธีจึงมักนำเอาเนื้อไก่มาฉีกแล้วยำใส่น้ำพริกลาบ หรือพริกเผาไฟให้เกรียมที่เรียกว่าพริกดำ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางภาคเหนือที่ไม่เหมือนใคร
ไก่
ทำไมต้องว่าจิ้นไม่เป็นชิ้นไก่อะไร
พอดีว่าภาษาเหนือค่ะ
เป็นจิ้น
ใช่ จิ้น
จิ้น จิ้น
จิ้น บ่ใจ้จิ้น
อ๋อ มีจิ้นด้วย
บ่จิ้น
มึงไม่จิ้นกับกูอะ
บ่ บ่เอา
โอเค
บ่เอา
ได้ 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 ได้
วันนี้พร็อพเยอะนะคะ
พร็อพเยอะไปหน่อยค่ะทุกคน รักสวยรักงามเกิน
จิ๊นไก่นะคะ
จิ๊นไก่
ก็คือภาษาเมืองฮ้องว่าจิ๊นไก่ ภาษาไทยเรียกว่าเนื้อไก่นะคะ ใส่แว่นมาพร้อม วันนี้องค์ความรู้เราพร้อมนะคะ แต่ไม่มีประวัติอะไรจิ๊นไก่อะไร
ไม่มีใช่ไหม ไม่มี โอเค ก็คือทำกินนี่แหละเนาะ
ใช่ ก็คือทำกินนี่แหละ
ที่เด็ดของมันเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
นี่เลยนี่ พริก พริกของภาคเหนือเลยนะคะเนี่ย คือแบบ
อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เป็นซิกเนเจอร์เลย
ส่งตรงจากเชียงใหม่ คุณลองดม มันไม่เหมือนกับบ้านคุณนะคะเนี่ย
เออ มันไม่เหมือนเลยอ่ะ
ใช่
กลิ่นเหมือนอะไรวะ เหมือนหม่าล่า
โอ้ย ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันหอมจากมะแขว่นนะคะ
มะแขว่น
ขึ้นอินเสิร์ตมะแขว่น ประวัติมะแขว่นขึ้นมาเลยค่ะ
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
ประวัติมะแขว่นมาเลยค่ะ
อ๋อ มะแขว่น
อย่างนี้ค่ะ มะแขว่นทำให้เครื่องแกงเครื่องพริกหอมขึ้น ใช่ มันทำให้แบบเผ็ดร้อนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าแบบกลิ่นหอมโดยเฉพาะเลยอันเนี้ย
ใช่ กลิ่นหอมเฉพาะนะคะ พอเราแบบบอกไปแล้วว่าเราจะทำยำจิ๊นไก่นะคะ เราอ่ะก็จะพาทุกคนไปชมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้ว่าวัตถุดิบ อะไรอะตอนนี้นะคะ เราก็รู้แล้วว่าวัตถุดิบของเรานะคะ มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้มน้ำเดือดยังเพื่อน
ยังเลยโอ้โหขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ รายการของเรา เบิกตัวคนจุดเพลิงหน่อยค่ะ
เชฟกระทะเหล็กของเราเอง
ใช่ค่ะ คนจุดเพลิงนะคะ
นี่ครับจุดไฟให้เราหน่อยครับ
เนื่องจากที่เราจะรอจุดไฟเรารอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาตำวัตถุดิบกันก่อนเนาะ
ใช่อันนี้ให้เพื่อนเลย
อย่างแรกคุณทุบกระเทียมเออใช่
สับกระเทียมเทียมสับตะไคร้
ใช่
เอาผ้ากูไหมเพื่อนเผื่อมันจะ
เพราะคุณมีประโยชน์
มีประโยชน์เนาะ
คุณนี่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างไหมเนี่ย
ซักทุกวันใส่ทุกวันเสื้อขาวนะกูเป็นคนชอบเสื้อขาวกูธรรมะธรรมโม กูทำบุญทุกวันเนี่ยใส่บาตรทุกวันนะเพื่อน
ที่เอาพาดมานี่คือไปวัดมา
ไปตักบาตรมาแหมมันนี่แหมมึงเคยรู้จักคำนี้ไหมบอกอีพ่ออีแม่เดินมาตอนนี้ <laughs>
มุกนี้
มุกนี้ไม่เคยลืมโอเค
ทำให้พิธีกรฮา
เดี๋ยวกูซอยให้เพื่อนนะเพื่อนแป๊บนึงแต่แล้วมึงเอากะปิใส่เลย
อ๋อได้ค่ะแต่จะตำกะปิกับโค้กเฉยๆแล้ว
เออว่ะมันต้องเอานี้ก่อนนะลืม
ใช่กะปิกับเกลือ
มันเค็มมันเค็มบอกเค็มไม่ได้ดิ
งั้นก็เอาแค่กะปิอย่างเดียวนะคะเพราะเรายำจิ๊นไก่แบบเจนใหม่ค่ะ
ภาคเหนือใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ภาคเหนือเจนใหม่นี่ด้วย เนี่ยเราไม่ยันพอวันนี้เราไม่เยอะนะคะเนี่ย EP 3แล้วปิดท้ายให้สวยๆหน่อย
ถูก ก็เป็นแบบสไตลิสต์ให้เราหน่อยเนาะชุด
จกข้าวเหนียว
ปั้นข้าวเหนียวจำเบ๊ะจำเบ๊ะแซ่บผักแซ่บหลาย
ขึ้นใจฮ้อนๆรับหมู
ก่อนอะเสร็จแล้ว
ค่ะพอใส่ตะไคร้นะคะแล้วเราก็จะใส่กะปินะคะเราใส่ครึ่งดีกว่าเพื่อ
ใส่ไปเลย
กลัวเหม็นนะคะ
กลัวเหม็นใช่ไหม
พิธีกรเหม็นค่ะแล้วก็ตำเลยค่ะ
เลิศเลิศอ่ะตำมีเพลงอะไรไหมเพื่อน
แต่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 
อันนี้เขาแห่นางแมวเนี่ยเราแห่อันนี้เนาะตำโคกตำกะปิเนาะ
พอเราตำพอเราไม่เอาแหลกมากค่ะแหลกบ้านมึงพูดไง
แหลกก็แหลกก็แหลก
ตำแหลกละเอียดนี่เหรอ
ใช่ใช่
บ้านดิฉันเรียกเหลือกนะคะ
รู้ทำไมเหลือกว่ะตาไม่เหลือก
ถ้าตาเหลือกเราไปอีกเวนึงค่ะหรือมัน18บวก
โอเคน้ำเดือดยังวะเฮ้ยทำไมช้าจัง
เฮ้ยโปรแกรม
ไฟติดปะเนี่ย
โปรแกรมขอไฟลั่นอีกหน่อยค่ะ
ระวังโคกแตกนะคะ
ชอบไหมคะโอ้อันนั้นไม่ใช่ดาวเนาะ
อีลาวันนี้ตามเก่งวันนี้ไปตามอยู่เฮียนได้ได้ป่ะน่ะ
มันแตกกัน2หน่วย3หน่วย
แม่เอ้ย
ครกแตกเลยเสียไปเลยครกหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเราขอแวะไปดูอันนี้ก่อนนะคะอย่าตำแทรกนะคะเดี๋ยวแย่งผัวกันนะคะ
อ๋อแย่งผัวกันเหรอ
ใช่มันจะแย่งผัวกันนะคะ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ใช่
ไม่เล่นดีกว่านั่งรอ นั่งรอน้ำเดือด
ขับเวป้าจับตั๊กแตน น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ
เริ่มเดือด
เราก็จะนำเราเป็นเจนใหม่ค่ะเราไม่เอาไก่เมืองค่ะเราเอาอกไก่
เย้โคตรเท่แบบใหม่
กินแล้วแบบนี้ค่ะห้องน้ำไปทางนี้ กินคลีนนะคะคุณโปรแกรมนี่ถ้าอยู่ตรงนี้คือไม่เห็นจริงๆนะคะเพราะว่าคนไร้ตัวตน แป๊บนึงค่ะใส่ทีละอย่าง
เดี๋ยวกูทุบให้นะเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
เบอร์
เล่นอะไรคะเนี่ยทุบเบาๆนะคะโอ้ ตึงตึงตึง
แค่นี้น่าจะหอมได้แหละว่า
โอเคค่ะแล้วเราก็จะเอาใส่ตรงนี้นะคะเพื่อความหอมนะคะไม่ให้ไก่คาว
ใช่
แล้วก็เอา
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อน
ใช่
เพื่อที่จะเอาไก่มาฉีกนั่นเหรอ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ก็เตรียมไว้เฉยๆ
โอเค
เราก็เอาลงก่อนเนาะค่ะก็อย่าลืมเอาลงไปด้วยนะคะแต่เราต้องหั่นให้แบบกลิ่นมันออกเนาะ
ใช่หั่นได้ไหม เอานี้ไหม
1 2 3เบ้ พลังหญิงแกร่งค่ะห้องน้ำไปทางนี้เพราะวันนี้เมนูอกไก่ยำจิ๊นไก่อกไก่มาแง้ว อะไรวะ
เฮ้ ไม่หาพาเพื่อนเครียด
อามตัดให้ดีนะเพื่อนไม่หาตัดคอนะเว้ย รอน้ำเดือดกันค่ะเดี๋ยวพี่
ทำไมเขาต้องเอาไก่มาฉีกด้วย
อ๋อเพื่อกินง่าย
อ๋อกินง่ายด้วย
เพราะว่าถ้าเป็นต้นตำรับจริงๆอ่ะเนื้อไก่เมืองอะค่ะหรือว่ายำจิ๊นไก่เมืองจิ๊นไก่เมืองของเฮานะเจ้ามันก็จะเป็นแบบว่าอ่ะพูดเหนือพูดไทยดีกว่าเนาะ
ถ้าหมด
<laughs> มันก็จะเป็นฟีลแบบว่าเนื้อไก่มันจะเหนียวกว่าไก่ที่แบบไก่พันธุ์
เหมือนฟีลไก่บ้านกูแล้วแหละ
ก็ใช่ก็คือไก่บ้านนั่นแหละแล้วเขาก็เอามาต้มจนเปื่อยแล้วก็เขาก็เอามาฉีกอะไรอย่างนี้แต่ด้วยที่แบบเราอยู่ <laughs> ศรีสะเกษในเมืองบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
กูว่าอีสานอีกแล้ว
<laughs> ตกอีสาน
ไม่ค่อยจะมีเนาะเราก็เลยเลือกที่จะซื้ออกไก่เพราะเราหาง่ายสุดแล้วเวลามันจำกัดนะคะก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะถ้าไม่มีไก่เมืองให้ทุกคนได้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเรา adapt ได้เนาะ
ใช่เรา
เจนใหม่แล้ว
ได้เราเจนใหม่
ในยุค
ทุกอย่างเราครบในวัตถุดิบเราครบทุกอย่างใช่แล้วถ้าแบบคุณเคยได้ชิมไหมคะแบบ
แบบนี้เหรอ
ยำอะไรแบบเนี้ย
ไม่เคยกินเลยแต่เคยกินแบบว่าเหมือน feel แบบต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านนั่นแหละ feel อีสานอีสานเลย
แล้วมีวัตถุดิบแบบนี้ไหมคะ
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าแค่แบบไม่ได้ใส่พริกผงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำบุญตอนกินตอนทำบุญ
เขากินตอนทำบุญกันนะคะเนี่ยที่บ้านดิฉันนะเขาใช่เพราะว่าเขา
ไม่บาป
ลงไก่กันแบบว่าไหว้ผีปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยมีประวัตินะเมนูเนี้ยขึ้นประวัติมาเลย มึงดูด้วย
จับปึ๊บปึ๊บจับจับจับโอะ
ประวัติ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่
ใช่มันเป็นประมาณนี้แหละ
ก็ยาวหน่อยเนาะประวัติ
ใช่อาร์มยาวหน่อยเด้อ โปรแกรมก็เร่งไฟเรื่อยๆนะคะ อันนี้
เรานั่งก่อนไหม
ใช่
มาเรามาพูดคุยกันดีกว่า
EP 3 ละ
ใช่
จาก EP 1 EP 2 นะ
คุณประทับใจเมนูไหนที่สุด
คุณอะประทับใจเมนูไหนมากที่สุดคะ
ตอนนี้มีในใจก็คือข้าวซอย EP แรกเลย
โอ้
แต่ถ้า EP นี้แบบถ้าเราได้ลองชิมก็อาจจะแบบแซงข้าวซอยได้อะไร
แต่ลาบเหนือ EP 2 นี่อาจจะยังไม่ถูกปากเหรอคะหรือว่า
มันก็ถูกปากอยู่แต่แบบมันจะมีหมูชิ้นหนึ่งที่ไม่สุก <laughs> ชิ้นหนึ่งอ่ะ
เราเป็นเจนใหม่ค่ะมันต้องมีอะไรใหม่ๆ
ใช่
ให้เพื่อนได้ชิมกันบ้าง
อาจจะหูดับบ้าง
ใช่ฮะ พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องไหนเพื่อน
ภาษาอีสานนะอย่างเขียงเนี่ยพูดว่าไง
กะเขียงเลย กะเขียงนี่ล่ะเอาเขียงมาให้แน่แม่
กะเขียง
เออ feel นี่
เอาเขียงมาหื้อกำแล้วโมลูก
อ๋อ เป็น feel กำมูลูก
กูจะพูดว่าลูก แต่กูนึกชื่อตัวเอง
อย่างนี้ล่ะ สาก บ้านกูเรียกสาก เรียกสาก สากเหมือนกันเหรอไอ้เหี้ย อันนี้ล่ะ
คีม คีม
ที่คีบ
ที่คีบ บ้านมึงเรียก
คีบ เอามาคีบได้เลย
ของกูเรียกกิม
อุ้ยกิม
เอากิมหื้อกำ
อ๋อ กูนึกว่าจะเอาครีมไปตัดลวด อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คีม
กอไก่เป็นใช้แทนคอ
ใช่ กอไก่ใช้แทน
อย่างเค็มก็เป็นเกมเลย
อ๋อ เค็ม
ใช่
มันเก็ม
เออ มันเก็ม และเค็มบ้านมึงล่ะ
แบบนี้ เค็มเลย นัวจังซี่ก็ได้
นัว
มันนัวแฮงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีภาษาอีสานอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกันไหม
แลกเปลี่ยนเหรอ ก็เป็นว่า เฮ็ดหยังอยู่ มึงฮู้บ่มันแปลว่าหยัง
อ๋อ ทำอะไรอยู่
เฮ็ดหยังอยู่ เออ เบสิก เบสิก
แล้วถ้าสลับกัน สลับกัน ภาษาเหนือก็เยียะหยังอยู่
อ๋อ เยียะหยังอยู่
เยียะหยังอยู่
มึงเยียะหยังอยู่ละอีห่า อ๋อ อุ๊ย ไม่ด่า ไม่ด่า ติด ติด โอเค
หรือว่ามึงจะไปไปไป
มึงจะไปไปไปหลายรอบทำไม
งงปะ ไม่ได้หลายรอบ
ทำไมอะ
เดาว่าแปลว่าอะไร
อ่ะ ให้เดาว่าอะไร
ไปไป
มึงจะไปไปไป
มึงจะไปไปไป มึงจะไปไกลๆ
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
คือฟีลแบบว่าห้ามไป
เอ้า ทำไมวะ มึงบอกไปนะเมื่อกี้
ไม่ก็มึงจะไปไปไป
ไปก็ไปไปไง มันไล่เรานะเว้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวไปถามผู้รู้กันดีกว่า ประวัติผู้รู้อะ
ไปไปไป ไปไหน
ไป
ถามคุยกับคุณโปรแกรมได้นะคะ
คุณโปรแกรม
ใช่ไหมอะไรคะ คุณเข้ามาทำไม
โปรแกรมให้ทายว่าจะไปไปมา คืออะไร
ไปแล้วกลับมาด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า มันแปลว่าอะไร จะไปไปมา
จะไปไปมา
ห้ามไปมา
ไม่ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ห้ามไปใช่ไหม
เออ ห้าม
อันนี้คือห้ามมา
อ๋อ มึงอย่าไปหมา อย่างนี้เหรอ ห้ามอย่างนี้เหรอ
ห้าม ชิงจะไปไปมาแล้ว
ทำไมเป็นเงินได้ปะไอ้สัส
เอ้ย มาตลกปาก ฉันว่าแล้ว
ขอโทษค่ะ
ภาษาเหนือน่ารักไหมคะ
เออ
น่ารักมาก มันจะเป็นแบบเจ้า ฮักเจ้าก็ก๋า ไหม
ก็ฟีลแบบน่ารัก เนินๆ
อ่ะ มึงพูดภาษาเหนือ กูจะพูดอีสาน ตอบกัน
จิน
หยัง
วันเนี้ยข้าวตอนเฮาจะกิ๋นกับอะหยังดี ข้าวแลงเนาะ
ข้าวแฮงบ่ เอ้า ข้าวแลงบ่ มื้อนี้ว่าสิไปกินหมูกระทะ
โอ้ย นี่หยังต้องกิ๋นหมูกระทะตลอดเลยอะ มึงประหยัดตังค์พ่องอะ
ก็บ่เป็นหยัง พ่อโอนมาให้หลายอยู่
โอ้ย ตึงว่าละ จวนหากิ๋นหมูกระทะตลอดเลยอะ
แต่มึงก็กินกับกูตลอดนะ เอ้า
ไก่แล้วเริ่มใกล้สุกแล้วนะคะ
เดือดพอสมควรยังเพื่อน
เดี๋ยวเรากลับไก่ให้มันสมควรก่อน
ไหน
นี่ไง พอไก่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะให้อีดิ <laughs> ป่วยเลยสิ
<laughs>
เรากลับไปดูตอนไก่สุกกันดีกว่า
เย้
ดีกว่า
แล้วก็เราจะมาฉีกใช่ไหม
ใช่ เราก็จะเอานำมาฉีกนะคะ
โอเค
รอแป๊บเดียว
รอแป๊บเดียวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สุกแล้วเพื่อน เตรียมฉีกไก่ได้เลย เอาจานมาค่ะ
ฉีกเสิร์ฟ
เอาคุณโปรแกรมปิดไฟแก๊สให้หน่อยครับ แต่อย่าทิ้งน้ำนะคะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
รออันนี้ก็ได้ มีดฉีกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ขึ้นมานี้
เราไม่มีส้อมอะ
ใช่ มาทำตรงนี้แหละ มีช้อนนะคะ เอาช้อน
เอาขึ้นมานี่ก็ได้
เราเป็นคนเหลือกำนะคะ อุ้ย คุณคะ ดิฉันต้องการช้อนค่ะ
ต้องการช้อนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่อกไก่ก็จะฟีลแบบ
ลักชัวรี่มาก
ใช่ โคตรจะลักชัว
มีเดียมแรเนาะไก่อะ
ใช่ เดี๋ยวเอาหนังออกเลยค่ะ ใครอยากกินหนังก็เอนจอยมันได้ค่ะ
เราไม่ต้มรวมใช่ไหม หนัง หรือว่าต้มรวมไปเลย
รวมค่ะ มันอร่อยตรงหนังนี่แหละค่ะคุณ แล้วก็รอฉีกไก่ไปเรื่อยๆ นะคะ คุณโปรแกรมเปิดแก๊สค่ะ
ปิดแล้วเหรอ
คุณโปรแกรมเปิดแก๊สค่ะด่วน
เราเอาตัวนี้มาดิ
เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันเลยค่ะ ว่าจะสุกแค่ไหน
มีเดียมแรอีกแล้ว
ลงพร้อมกันแต่ไม่สุกเท่ากัน งงมากนะคะ เราใช้มือดีกว่านะคะ นี่
นี่
ฉีกได้เป็นเส้นกว่า
จะได้อรรถรสกว่า
ใช่ แล้วกู
ร้อนไหม
ไม่ร้อน ไม่ร้อน เราอดทนได้
Yes เหี้ย ไม่ร้อนนะเนี่ย อ่ะ นั่งคุยเลยนะ
นั่งคุยกันเลย จับเข่านั่งคุยกันเลย
ผ่านมาดี
แล้วคุณมีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากมาฝึกงานที่นี่ไหมคะ
ก็มาฝึกกันนี่แหละ มันก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลย
พี่ๆ ก็ใจดีบอกหมด
ใช่ ไม่ว่ากันจะทำเพลง ทำหนัง หนังสั้น รายการอะไรอย่างเงี้ย มันมีให้เราแบบได้ทำหมด
สนุกนะ
มันอาจจะไม่แบบว่าตรงสายของเราที่มาใช่ไหม เราอาจจะได้ไปทำแบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละ
เราได้ทำหลายอย่างเลย เราไม่ได้ทำแค่หน้าที่ที่เราแบบอยากมาฝึก
ใช่ใช่
เราได้ลองหลายอย่างจริงๆ แบบคุณใช่ไหมที่แบบมาลงคอนเทนต์ แต่คุณได้ไปทำผู้ช่วยผู้กำกับ ได้ลง ได้ทำ PM อย่างเงี้ย ก็ประมาณ
แล้วมึงล่ะ มึงอยากฝากอะไร
ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้บอกว่าคิดดีๆ
อ้าว อันที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเพื่อน
เล่น ก็แบบมาเอนจอย มาสนุก มันก็แบบอยู่กับเพื่อน มัน
พี่ๆ เป็นยังไง พี่ๆ เป็นกันเอง
พี่ๆ ก็เป็นกันเอง แบบเขากันเองเกินอะ
<laughs> อย่า ล้อเล่นหลายรอบแล้ว
ไม่มีอะไรมาก เพื่อนๆ พี่น้องๆ ก็แบบรักกัน อันนี้ที่พูดเอาแบบอันนี้ตัวเองนะ หนังเราก็จะฉีกอย่างนี้เลย
อุ้ย น่ากินเนาะ
เห็นไหม เหมือนข้าวมันไก่
ใช่
ไม่ใช่ยำจิ๊นไก่
ถ้าแบบกินกับข้าวนี่คือ
นัว ใช่ ขี้มือกูเนี่ยมันนัวมาก แต่มุกล้างมือ
ล้างแล้ว แล้วของดีเชียงใหม่ของมึงคืออะไรเพื่อน
โอ้โห มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ
กูนี่ไง
<laughs>
น่ากินขนาดเลยเหรอ
เราน่ากิน
ของดีขนาดนั้นเหรอ
เราน่ากินกว่าไก่มาเลย
โอ้ยไม่เอาดีกว่า อ้าว พูดจริงๆ เลยของดีภาคเชียงใหม่อะ
ของดีเชียงใหม่เหรอ สถานที่เที่ยว อาหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ถ้าเด่นๆ เลยอะที่มึงแบบคิดว่า เออ น่าไปเที่ยวเลยของภาคเหนือ
น่าไปเที่ยวเหรอ ถ้าคนที่ยังไม่เคยมาเชียงใหม่นะ ให้ไปแบบม่อนแจ่ม ดอยอินทนนท์นี้ก่อน
เออ ใช่ กูแบบ กูฝันไว้นานแล้ว กูอยากแบบไปม่อนแจ่มกับเพื่อนๆ เลย นั่งแคมปิ้งอะไรเงี้ย
เออ หมูอะไร
ใช่ไหม
ใช่ ฝันไว้นานแล้ว
ก็ลองหลับดู
ตอนนี้ก็ฉีกไก่เสร็จแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วเราก็จะมา
ต้ม
ยำ ต้มส่วนผสมของเราที่เราเตรียมตำไว้เมื่อกี้เนาะ มาค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้ออกไปนิดนึงนะคะ
เออ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปในหม้อเลยนะคะที่เราจะยำเนาะ
ใช่
ไม่เปิดไฟอ่อนนะโปรแกรม โอเค
ต่อไปเราก็เอากะปิลงใช่ไหมเดี๋ยวให้รอมันเดือดไหมนิดนึง
ใช่ ไม่ มันเดือดแล้วค่ะตอนเนี้ย
โอเค เอาไปเพื่อน
เปิดไฟแรง
โอเค
นี่นะคะ
ต่อไปเรากะปิกับตะไคร้ลงไปนะคะ
นี่กะปิกับตะไคร้ลงไป
อ่ะ คั่วให้หมดเลยเพื่อน
สีไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เพราะกะปิบ้านเขาบ่เหมือนบ้านเฮา
Yes sir.
แล้วก็คนไปเนาะ ต่อไปก็จะเอาผงพริกลาบมาจ้า พริกลาบอะไรล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน พริกลาบใช่ไหม
ใช่ ใส่ตรงนี้เลย
ใส่เลยนะ
ใส่ให้หมด
โรยไหม
โรยเลยค่ะ โรยให้หมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะ คุณอย่าลีลาค่ะ ใส่ให้หมด
พอยัง
ใส่อีกค่ะ
อุ้ยหมดเลยเหรอ มันจะเผ็ดไหมเพื่อน คนอื่นเขาจะกินไหม
ทีหลังค่ะ
โอเค พอยัง
พอเนาะ
โอเค
มาปิดแก๊สทีค่ะ
อะไรเพิ่มไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ เราต้องใส่อันนี้ด้วยนะ
นี่รสดี รสดี ปิดแก๊สเลยเราจะเอาพออุ่น
รสดีไม่มี รสดีไม่มีเพื่อน
ๆ ชูรส ชูรส
ผงชูรสใช่ไหม
ชูรสมา อุ้ย สีน่ากินมาก
เราต้องใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือ ใส่เกลือสอง เกลือเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ผงชูรส
อันนี้ <laughs> มาเล่นตอน EP 3 นะคะ คือผู้ไม่ได้อาบน้ำมา 5 วัน
โอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นเฮ้ย เดี๋ยวเขาก็เชื่อกันหมด
ผงชูรสค่ะ ผงชูรส
ผงชูรสไปแล้วเพื่อนเมื่อกี้ ใส่ไปแล้ว
รสดีอะ
รสดี
หมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้ว
เอาผงชูรสอีกสักหน่อยค่ะ เพื่อความนัว พอ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลาสูตรของเรานะคะ หนึ่งวน เดี๋ยวจะทำเองค่ะ
โอเคค่ะ
พอค่ะ หนึ่งวนจะอร่อยที่สุดค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คุณเอาผักมาเลยค่ะ
ใส่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ โอ้ย ก็ยังจะทำอีกนะ
ผักแพว ผักแพว
หันให้กล้องหน่อยค่ะ
ผักแพว ผักแพว
เอาผักแพว ผักแพว โอ้ย
ฉีกเลยนะคะ
เขาย่ำให้มึงแล้ว
เฮ้ย เข้าเสื้อ
โอ้โห สุขาอนามัยกี่โมง หอม หอม
ใส่ไปเลย
นี่ ใส่ค่ะ งบ อันนี้เราไม่ซอยนะคะ เราฉีกเอาเลยค่ะ เพื่อความหอม เราก็จะเลือกใบที่สวยๆ งามๆ หน่อยเนาะ เราก็ฉีกไปอย่างนี้เลย เพราะเรายำแล้วไง ยำในนี้ บอก
โอเค พอแล้ว
โอเค เราก็ยำให้มันเข้ากันเนี่ย เขาสีสวยงามมาก น้ำลายสอเลยค่ะเนี่ย เราก็ยำพอนี้นะคะ พอประมาณเนาะ เดี๋ยวเราก็
น่ากินมาก
จัดจานเสิร์ฟค่ะ จานเสิร์ฟอยู่ไหนคะ
อ้าว ไม่ได้จุดไฟใช่ไหม
ไม่จุดค่ะ เพราะเราไม่ได้เอาให้มันแบบร้อนเนาะ เราให้มันยำกินได้
ชีเสิร์ฟ
โอเคค่ะ ชีเสิร์ฟ บอกอี่พ่ออี่แม่นำเด้อ ว่าตอนนี้อยู่ศรีสะเกษ
<laughs> โอเค เสร็จแล้ว สวยมาก โอเค พอละ
นี่นะคะ ก็คือเมนูยำจิ๊นไก่
ว้าว น่ากินมากค่ะทุกคน
นี่ นี่นะคะยำจิ๊นไก่
เราก็เสร็จแล้ว
ที่เราทำมา 3 EP ที่เป็นอาหารเหนือบ้านเรา บ้านฉันคนเดียว ใช่ กับขิงกับผู้กำกับ ไม่ใช่บ้านแก
เอา กูบ้านอีสาน
งั้นคุณจิน คุณชิมก่อนเลยดีกว่า
ได้ ขอชิมหน่อยนะคะ
ชิมเลยค่ะ เนี่ยคุณจะกินหนังอย่างเดียวเลยนะ
กินเนื้อด้วย
ชิม いただきます โอ้ สักหน่อย
อร่อย
เป็นไงคะ แบบใจจริง คุณฉันชิมด้วยค่ะ
อร่อย อร่อย
อร่อยจริงเหรอ
มีความกลิ่นเฉพาะ
มีกลิ่นอะไรบ้างคะ
มันกลิ่นเฉพาะเลย มันกลิ่นเฉพาะเพราะว่ามันเป็นผ้าพริกลาบเหนือใช่ไหม พริกลาบเหนืออร่อย
ไม่คิดไม่ฝันนะคะ ว่าการ
ทำอะไรอร่อยขนาดนี้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้กินอาหารเหนือ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะทำอาหารเหนือให้เพื่อนๆ ที่นี่กินเนาะ ค่ะ
มันน่าอีทมาก
ใช่
แล้วก็ไปแจกเพื่อน
เพื่อนๆ มาชิม โปรแกรมมาชิม
เออ ทุกคนมาชิม
โปรแกรมมา โอ้ โปรแกรมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
ถูก
เอา พูดมาจากความในใจ
โอ้ ดูน่ากินเลย เพื่อนรุมอ่ะ บอกตรง
โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้
ก็ผ่านมาตั้ง 3 EP แล้วเนาะ
ใช่
ไหมทุกคน
อร่อยไหม
อร่อย ทุกเสียงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามพวกเด็กฝึกงานอย่างพวกหนู หน้าตาแล้ว
ชื่อรายการของเราชื่อรายการ
ตัดบทไว้ ชื่อรายการของเรานะคะ ก็คือรายการกำกิ๋น
กินแซ่บนั่นเอง เออ ก็แซ่บจริงๆ เนาะ
ก็แซ่บจริงๆ ก็กิ๋นลำจริงๆ อย่างเงี้ย ใช่ อย่างลำจริงๆ แต๊ๆ นะเจ้า ก็เป็น EP สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ดูนะคะ
ขอบคุณ
ก็ EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามพวกหนู ว่าพวกหนูจะทำอะไรกันต่อ
ในอนาคต
ในอนาคต
ใช่
และก็อย่าลืมฝากติดตามรายการของเพื่อนๆ ด้วยนะคะ ยังมีเด็กฝึกงานอีกมากมายที่อยู่ไทบ้านและเซิ้งนะคะ
ทุกผลงานเลยที่เราได้ทำ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้
ในขณะที่เพื่อนๆ ติดรายการกันอยู่
โปรแกรมอีกอะ สงสัยข้าวซอยอร่อยนะคะ
กินไปสามสี่รอบแล้วค่ะ
ข้าวซอยนี้ฟรีซไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วเพิ่งมา
เออ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนอย่างงงนะคะ
เออ อย่างงง
แบบฟรีซไว้ในตู้เย็นใช่ไหมโปรแกรม
โปรแกรมไม่ได้อาบน้ำมาแล้ว 5 วันค่ะ
ใช่ค่ะ EP นี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกหนูเด็กฝึกงานตาดำๆ เล็กๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ติดตามพวกหนูด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย อดใจไม่ไหวแล้ว มาแล้ว อดใจแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะกินยำจิ๊นไก่
กินด้วย มา มา กิน มากิน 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้าแบบมารุมอ่ะ กิน กิน กินเลย
โอ้ น้องปลา ใจเย็น
ช้อน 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 เอาผู้ช้อนเข้ามา
ไม่มองเลย กินอะไร เอา ไม่ได้กับกูเลย โอ้
เดี๋ยวอันนี้ไปยำใหม่ก่อน เดี๋ยวยำใหม่ก่อน อย่าเพิ่ง
โอเค แอคชั่น พอจบ